สวัสดีครับ ผมนาย khomson kocento วิทยากรบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Joomla แบบมืออาชีพนะครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ เมนูต่างๆ และวิธีการจัดการนะครับ อันดับแรกนะครับก็ มาดูในส่วนของเมนู Site นะฮะ User Management นะครับ ในส่วนของ User Management ก็คือ การจัดการ สมาชิกต่างๆนะครับ ท่านสามารถทำการแก้ไขนะครับ ลองคลิกดูนะฮะ ตอนนี้ผมล็อกอินมาเป็นแอดมินนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดสิทธิ์เปลี่ยน username กับ password ตรงนี้ได้นะฮะ เปลี่ยนอีเมลนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการแสดงข้อมูลพารามิเตอร์นะฮะ ต่างๆนะครับ ตรงนี้สามารถแก้ไขเวลาให้ตรงกับ เวลาในโซนของประเทศนั้นๆได้นะครับ สามารถที่จะทำการ กำหนดว่า user นี้จะให้ทำงานหรือไม่ทำงานนะฮะ สามารถบล็อก user ได้นะครับ ก็เมื่อทำการแก้ไข ในส่วนของข้อมูล user เสร็จแล้วก็ทำการคลิก save นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการเพิ่มข้อมูล user เข้าไปใหม่ โดยคลิกที่ new นะฮะ หลังจากนั้นลองใส่ name นะฮะ ผมลองใส่เข้ามา test นะฮะ username test นะครับ อีเมลก็ ท่านก็ลองใส่เข้าไปนะฮะ หลังจากนั้นทำการใส่ password นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทำการกำหนดกลุ่มนะฮะว่า user คนนี้จะให้อยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ผมกำหนดกลุ่มเป็น register นะครับ แล้วก็ สถานะนะฮะ block user หรือไม่ no นะครับทางนี้ แล้วก็มีการกำหนดค่าพารามิเตอร์นะฮะว่า ในส่วนของภาษานั้น ต้องการให้เป็นภาษาอะไรนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ที่เราเห็นก็มีแค่ภาษาเดียวนะฮะก็คือ English นะฮะเพราะว่าเรายังไม่ทำการติดตั้งระบบภาษานะครับ ต่อมาก็จะมีในส่วนของระบบ Editor นะฮะ สำหรับผู้ใช้นะฮะ เดี๋ยวเขาก็ไปดูกันนะครับ ก็มีการกำหนดในส่วนของ time zone นะและอื่นๆ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เมื่อท่านทำการเพิ่ม user เสร็จแล้วก็คลิก save นะครับ ก็จะปรากฏตรงนี้นะครับ บอกว่า test นั้น enable นะฮะ ก็คือสามารถทำงานแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะส่งฟังก์ชันอีเมลไปหา user ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ทำการติดตั้งบนเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับ ก็ยังไม่ต้องทำการส่งอีเมลไปหา user คนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็สามารถที่จะเพิ่มแก้ไขตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ File Media Manager นะครับ เมนูต่อมานะฮะ ในตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการแก้ไขไฟล์ต่างๆได้นะครับ สามารถที่จะทำการสร้างโฟลเดอร์นะฮะ เพื่อทำการเก็บไฟล์ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ สามารถที่จะทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้นสู่ระบบเว็บไซต์ได้นะฮะ ตรงนี้ก็การอัปโหลดสามารถที่จะอัปโหลดได้ถึง สิบ เมกนะครับ ตรงนี้ สามารถที่จะเพิ่มนะ แล้วก็ดูไฟล์ ข้อมูลตรงนี้ได้นะฮะ เมื่อคลิกเสร็จแล้วก็จะมีระบบการแสดงผลตรงนี้มานะครับ ถ้าเกิดต้องการที่จะอัปโหลด ไฟล์ใหม่เข้าไปในเว็บไซต์นะฮะก็ทำการคลิก Browse นะฮะแล้วก็ ไปเลือกรูปภาพนะครับ ว่าต้องการให้ ต้องการเอารูปภาพไหนนะครับ ก็คลิกที่ Start Upload นะครับ ระบบก็บอกว่าทำการอัปโหลด Complete เสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้ผมทำการ อัปโหลดรูปภาพนะฮะตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะ เมื่อคลิกก็จะปรากฏรูปภาพขึ้นมานะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปในโฟลเดอร์ในแต่ละโฟลเดอร์ได้นะครับ ก็จะปรากฏ รูปภาพต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ต่อมามาดูในส่วนของเมนู Global Configuration นะครับ จะมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับ Config นะครับต่างๆ เช่น เมื่อเว็บไซต์ของเรานั้นยังทำงานไม่เสร็จ หรือว่ายังปรับปรุงอยู่ไม่ต้องการที่จะแสดง เราก็สามารถที่จะ ทำเป็น Site Offline ได้นะ ก็คือ อลองคลิก yes ดูนะฮะ แล้วก็คลิก ที่ apply นะฮะ ระบบก็บอกว่าตอนนี้ทำการ config อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สถานะเว็บไซต์ตรงนี้คือไม่ทำงานนะครับ เป็น Site Offline เมื่อท่านทำการเข้าสู่เว็บไซต์นะฮะ ก็จะเห็นว่า เว็บไซต์นั้น จะไม่ปรากฏนะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะล็อกอิน เข้าไปได้สำหรับสมาชิกนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดทำการ เปลี่ยน Site Offline เป็น No นะฮะ ก็คือสถานะการทำงานนะครับ เมื่อคลิกอัปเดตเสร็จแล้วลอง refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า เว็บไซต์ของท่านก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีในระบบของ Offline Message นะฮะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแก้ไขตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็ สามารถที่จะใส่ site name นะฮะว่าในชื่อเว็บไซต์ของเราเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Editor นะฮะในการ จัดการข้อมูลคอนเทนต์ต่างๆนะฮะก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ list length นะฮะในการแสดงข้อมูลข่าวสารในแต่ละหน้านะฮะว่าจะให้มี ความยาวในแต่ละหน้าเพจเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีระบบ Meta Tag ในการ ใส่ พวก Meta Description นะฮะเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะครับ ใส่ keyword เข้าไปนะฮะเพื่อที่จะทำการ เอส อี โอ นะฮะ ก็มีระบบส่วนของ Meta Tag Setting นะฮะ ส่วนต่อมานะฮะในส่วนของ Global ก็ยังมีในส่วนของ เอส อี โอ Setting นะครับ ก็สามารถที่จะทำการเปลี่ยนค่า ยู อาร์ แอล เป็นไงฮะ Search Engine Friendly นะฮะ ยู อาร์ แอล นะฮะ ก็จะมีเปิดโหมดการใช้งานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมา config ในส่วนนี้นะฮะ เพียงแค่รู้ว่าตอนนี้ในระบบมันมีอะไรบ้างนะฮะ เมื่อท่านทำการ config ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรฮะ คลิกที่ save นะครับ ระบบก็จะทำการ save แล้วก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าจอหลักปกตินะครับ ส่วนต่อมานะในส่วนของเมนูนะฮะ ในส่วนของเมนูนั้นก็มาดูนะฮะเมนู Manager นะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเมนู Manager ก็สามารถที่จะทำการสร้างเมนูใหม่ขึ้นมาได้นะฮะว่าในแต่ละเมนูนั้นให้มีเมนูย่อยอะไรบ้างนะครับ ก็จะบอกว่าเมนเมนูนี้จะมีเมนูย่อยที่อยู่ภายใต้นี้ประมาณเก้าเมนูนะครับ ท่านสามารถทำการแก้ไขหรือว่าลบเมนูพวกนี้ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนคำพวกนี้ได้นะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะฮะ แต่ตอนนี้เรามาดูก่อนเฉยๆนะฮะว่ามันทำงานยังไง หรือว่ามันมีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ ก็เหมือนกันฮะ ตรงนี้ในการเพิ่มแก้ไขนะครับ ส่วนต่อมานะฮะมาดูในส่วนของเมนู Trash นะฮะ ก็คือเหมือนเมนูที่เราทำการ delete ลงถังขยะ แต่ว่ายังไม่ทำการ delete จริงนะฮะ ก็เหมือน temp เก็บพวกเมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองสักเมนูหนึ่งนะครับ ก็ผมลองคลิกที่ main menu นะฮะ หรือว่า example page นะฮะ สักตัวหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นคลิกที่ delete นะครับ ระบบก็บอกว่าตอนนี้ทำการ delete ไปแล้วนะครับ ก็มีอะไรบ้างที่ถูก delete ไปนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ที่เมนู trash นะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการ restore พวกเมนูตรงนี้มาได้นะครับ ตรงนี้ ต่อมามาดูในส่วนของเมนเมนูหลักนะครับ ตรงนี้ ก็ในเมนเมนูหลักนั้นก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะเพิ่มเมนูตรงนี้เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้นะก็จะมีปุ่มในส่วนของการแก้ไขนะฮะ edit เมนูนะครับ หรือเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มสักเมนูหนึ่งนะครับ ก็คลิกที่ new นะฮะ หลังจากนั้นก็เลือก article นะฮะ ก็คือในส่วนของบทความของเรา แล้วก็จะมี layout ให้เลือกในแต่ละแบบนะครับ ว่าท่านต้องการเลือกแบบไหนนะครับ มีทั้ง active นะฮะ ก็เป็นข่าวแบบ list รายการนะฮะ หรือว่า article แบบ layout ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมลองเลือกสักอันหนึ่งนะฮะ เป็น article layout นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมใส่คำว่า test เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก เลือก select นะฮะ select ตรงนี้ เลือก article ที่เราจะใส่เข้าไปนะฮะ ผมเลือก test นะฮะ ก่อนหน้าที่เราทำการเพิ่ม article เข้าไป ก็เลือกเป็นการสร้างเว็บไซต์นะฮะ หลังจากนั้นคลิกที่ save นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็บอกว่า save เสร็จแล้วนะครับ กลับมาที่หน้าหลักนะ ลอง refresh ดูนะครับ ก็จะปรากฏเมนูด้านนี้นะฮะ ด้านซ้ายมือฮะ เมื่อคลิกที่ test ไปก็จะปรากฏข้อมูลตรงนี้มานะครับ ก็เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ที่เราทำการสร้างไปนะฮะ ก็สามารถที่จะทำการ print เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือ print ออก ทางปรินเตอร์หรือว่าทำการส่งอีเมลไปได้นะฮะ ตรงนี้ ในส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของไฟล์วิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ